รัฐบาลรัสเซียออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการวางยาพิษนักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียนายอเล็กซี นาวานีหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางการเยอรมนีเปิดเผยผลการตรวจสอบนะครับว่านายนาวานีนั้นถูกยาพิษทำลายประสาทที่ผลิตในสมัยสหภาพโซเวียต เมื่อวันพุธนายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลของเยอรมนี ประกาศนะครับว่ายาพิษที่พบในร่างกายของนายนาวานีคือสารเคมีทำลายประสาทในกลุ่มโนวิ
Natürlich
ช็อก
das, was jetzt so gesagt wird, auch
ซึ่งผลิต ในสมัยสหภาพโซเวียตและกล่าวว่าขณะนี้นายนาวานีกำลังพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเบอร์ลิน
Will sagen, ich habe gestern umfassend Stellung genommen, was wir jetzt und in den nächsten Tagen machen. Und was natürlich
ผู้นำเยอรมนีกล่าวว่านายนาวานีตก
auch vieles
เป็นเหยื่อของการ
abhängt von den jeweiligen Reaktionen auch der Russen.
โจมตีด้วยสารพิษซึ่งชัดเจนว่าเป็นความพยายามของผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซีย ในการสังหารนักการเมืองฝ่ายค้านผู้นี้และเป็นคำถามสำคัญที่มีเพียงรัฐบาลรัสเซียเท่านั้นที่สามารถจะตอบได้ อย่างไรก็ตามโฆษกของรัฐบาลรัสเซียตั้งข้อสงสัยถึงกระบวนการตรวจสอบของเยอรมนีนะครับ โดยระบุว่าก่อนหน้านี้แพทย์รัสเซียได้ตรวจนายนาวานีและไม่พบสัญญาณของการถูกวางยาพิษทำลายประสาทแต่อย่างใด ก่อนที่นายนาวานีจะถูกส่งตัวไปรักษาที่กรุงเบอร์ลินวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม โฆษกรัสเซียกล่าวว่าไม่มีหลักฐานรองรับคำกล่าวหาที่มีต่อรัสเซียและทางการรัสเซียไม่ขอยอมรับข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นในกรณีนี้ ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียยืนยันว่าทางการเยอรมนีได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงเบอร์ลินเข้าพบแต่ก็มิได้แสดงหลักฐานรองรับข้อกล่าวหานั้นแต่อย่างใดนะครับ ส่วนทางสภาผู้แทนราษฎรของรัสเซียก็ได้เริ่มการสอบสวนกรณีของนายนาวานีเช่นกันพร้อมตั้งข้อสงสัยว่านายนาวานีอาจถูกวางยาพิษโดยสายลับจากชาติตะวันตกเพื่อโยนความผิดให้กับรัสเซียโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำลายชื่อเสียงและยับยั้งโครงการท่อส่งก๊าซระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีหรือไม่นะครับ เมื่อวันนี้ห้องแลบของกองทัพเยอรมนีแสดงหลักฐานของสารเคมีในกลุ่มโนวิช็อกที่พบในตัวนายนาวานีซึ่งเป็นสารพิษชนิดเดียวกับที่ใช้ลอบสังหารอดีตสายลับรัสเซียเซอร์เกย์คาริพาวและบุตรสาวที่ประเทศอังกฤษเมื่อสองปีก่อนนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้เกิดความตึงเครียดทางการทูตระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตก โดยที่สหรัฐอังกฤษและพันธมิตรอื่นๆนั้น ได้ใช้มาตรการขับเจ้าหน้าที่การทูตของรัสเซียออกจากประเทศรวมมากกว่าหนึ่งร้อยคน ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่ารัฐบาลเยอรมนีอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการลักษณะเดียวกันในครั้งนี้นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีเมเคิลกล่าวว่ารัฐบาลกรุงเบอร์ลินจะแจ้งไปยังสหภาพยุโรปและองค์การเนโตเกี่ยวกับผลจากการพิสูจน์ดังกล่าว และจะปรึกษาหาทางตอบสนองอย่างเหมาะสมต่อไป นายอเล็กเซ นาวานีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงหลังจากที่จิบชาที่สนามบินเมืองทอมส์ ขณะที่กำลังเดินทางจากแคว้นไซบีเรียกลับกรุงมอสโก ทำให้เครื่องบินของเขาต้องลงจอดฉุกเฉิน และเขานั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยทันที เขานั้นไม่รู้สึกตัวและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ กลุ่มพันธมิตรของนายนาวาลนีเชื่อว่ารัฐบาลเครมลินเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอาการเจ็บป่วยของผู้นำฝ่ายค้าน และบางรายเรียกร้องให้มีการสอบสวนว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ครับ ผมรัตพลอ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน